มากินหมูกระทะครับผม หมูกระทะคุณทวีเด้อพี่น้อง กันครับว่ามีหยังเนี่ย เอาไปเบิ่งเลยครับผม มีหยังแน่น้อนี่น้อ
มีกุ้งมีอันเนื้อจ้า
โอ้แต่แซ่บเลยพี่น้องเบิ่งกุ้งสดๆเลยนี่
มื้อนี้หิว
เบิ่งพี่น้อง
มื้อนี้อยากกินเนื้อย่าง
อยากกินเนื้อย่างวะนะมันเด็กสองคน
เสี่ยสอเลยพามาเลี้ยง
อืม
ครีเอเตอร์ใหญ่ได้เงิน
เนี่ย
ได้รายได้แล้วเนาะ
ได้รายได้แล้วก็เลยพากันมาฉลอง
เบิ่งปลาสดๆปลาดอรี่พี่น้องแมงกะพรุนก็มีครับผม
ปลาหยังเกาะปลาดอรี่
ปลาดอรี่อืม
<laughs> ปลาดอรี่พะนะ
สามสิบกีบสดๆครับ ไปเบิ่งทางนี้ครับผม
น้องเอาอะไร
นี่จะเป็นเนื้อนะครับ
เอาเอาไปใส่หมูเอาไปใส่อะไรพวกนั้น
เนื้อหมูสามชั้น
อันนี้มันเต็มแล้ว
เป็นหมูนะครับผม บุฟเฟ่คุณทวี ราคาที่ประมาณนี้นะครับ
โอ้เนื้อมัน เออ เอาใส่ไปอีกเหรอ
ไหนหนูจะเอาอะไรหนูเอาตัก
ของกินเยอะมากทุกคน
อันนี้มีแต่แมงกะพรุนเด้
ข้างล่าง
เออ บ่มีเนื้อเลย อยากเป็นไรล่ะแค่สอง เอาไหนใส่ ใส่ตัง
สุดอยากพี่น้อง ร้านเด็ดร้านดังเลย ร้านนี้ คุณทวีนางรอง อร่อยไหมเด็กๆ <laughs>
อาจจะ
ดูเบิ้งครับพี่น้อง
ชายกัน
มาเด้อมาแซ่บๆกันครับ